คุณผู้ชมที่ดู HELLBOUND จบแล้วก็เรียนเชิญนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ละเลงกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยส่วนคุณผู้ชมที่จะไปดู HELLBOUND ผมบอกเลยว่าอย่าเชื่อวิดีโอตัวอย่างนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนภาพยนตร์ของยอนซังโฮเรื่องที่ผ่านๆมาให้ลบภาพ Train to Busan Peninsula ไปได้เลยเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้เอาเรื่องความเชื่อสัจธรรมและก็ศาสนามาใช้ประกอบการดำเนินเรื่องและเนื้อหาค่อนข้างหนักมากๆฉะนั้นคิดดีๆก่อนจะเปิดดูนะครับเอาล่ะและก่อนจะเริ่มวิดีโอผมก็แจ้งเตือน spoil เอาไว้นะตรงนี้นะครับว่าเนื้อหาจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องด้วยใครที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนได้เลยนะ HELLBOUND เป็นเรื่องราวที่หยิบเอาบาปและการลงโทษของพระเจ้ามาเป็นแก่นหลักของเรื่องบนเงื่อนไขว่าใครก็ตามที่ได้รับคำพิพากษาคนเหล่านั้นจะถูกพี่เยติยักษ์3ตัวพรากชีวิตไปด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมตามกำหนดการที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วยกตัวอย่างเช่นถ้านายเอได้รับสารจากพระเจ้าว่าเขาจะต้องตกนรกในอีก10วันข้างหน้าเวลา 5 โมงเย็นเมื่อเวลาดังกล่าวมาถึงเยติก็จะปรากฏตัวแล้วก็ลงมือทารุณกรรมเหยื่อก่อนจะสูบวิญญาณลงนรกไปในที่สุดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องในจักรวาลของหนังเรื่องนี้มาอย่างยาวนานครับแต่ว่ากลับถูกละเลยถูกปิดบังแล้วก็ไม่มีคนใส่ใจกระทั่งจองจินซูเด็กหนุ่มที่กลายมาเป็นผู้นำลัทธิ New Truth Society หรือว่ากลุ่มสัจธรรมใหม่ได้พยายามทำความเข้าใจออกเดินทางเพื่อเรียนรู้กระทั่งเขาก็ตกผลึกทางความคิดแล้วนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของพระเจ้าที่ต้องการแสดงให้เห็นว่าการทำบาปย่อมส่งผลกระทบที่รุนแรงถ้าต้องการให้สังคมมนุษย์ดีขึ้นมนุษย์ควรทำความดีให้ได้มากที่สุดจองจินซูได้พิสูจน์เรื่องนี้เรื่อยมาจนได้คำตอบในแบบของตนเองนะครับว่าคนบาปเท่านั้นที่จะได้รับคำพิพากษาเหล่านั้นเขาบันทึกภาพเก็บหลักฐานมากมายเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเยติหรือว่าทูตสวรรค์เหล่านี้จนเริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆและที่สัจธรรมใหม่เริ่มมีอิทธิพลต่อคนขยายเป็นวงกว้างกระทั่งเรื่องราวก็ค่อยๆปล่อยความจริงออกมาเป็นลำดับแง่มุมของตัวละครแต่ละคนก็สะท้อนด้านสีเทาของสังคมมนุษย์ออกมาครับเช่นผู้ที่กระทำความผิดฐานฆ่าคนคนเหล่านั้นติดคุกและก็ได้รับการลดโทษปล่อยตัวในที่สุดแต่ว่าคำถามของจองจินซูก็คือคนที่ทำผิดเหล่านี้ได้รับบทลงโทษที่เหมาะสมแล้วหรือเปล่าหนังยังสะท้อนแรงความเชื่อที่ทำให้เกิดความบ้าคลั่งผ่านตัวละครแก๊งเด็กวัยรุ่นที่ทำตัวเสมือนออกล่าแม่มดสะท้อนการตีตราของผู้ที่ได้รับคำพิพากษาว่าพวกเขาเป็นคนบาปจนถูกกระทำเสมือนว่าคนเหล่านี้ไม่สมควรเป็นมนุษย์ที่จะอยู่ในสังคมที่บัญญัติขึ้นด้วยกฎและคำสอนของลัทธิสัจธรรมใหม่ประเด็นเหล่านี้ส่วนตัวผมบอกตรงๆนะครับว่าในช่วงที่ดูผมค่อนข้างอึดอัดมีความเครียดและไม่ค่อยถูกจริตกับบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่ซึ่งคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof ทุกตอนถ้ายังพอจำได้ผมจะบอกเสมอว่าเวลาที่เจอหนังที่มีความกดดันหนังที่บีบกลุ่มตัวเอกให้เหลือทางให้เดินไม่เยอะผมจะชอบมากครับและแม้ HELLBOUND จะให้ความรู้สึกในสถานการณ์แบบนั้นผมก็กลับรู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ไม่ใช่เพราะว่าหนังเอาความเชื่อมาเล่นนะครับแต่ว่ามันมีองค์ประกอบบางอย่างที่ดูขัดกันอยู่ยกตัวอย่างแก๊งเด็กที่ศรัทธาในสัจธรรมใหม่มากๆคำถามก็คือถ้าพวกเขากลัวเรื่องบาปที่ลัทธินี้บอกจริงๆแล้วทำไมพวกเอ็งไปฟาดคนอื่นซะยับเลยล่ะโอเคเลยครับว่าผู้กำกับอาจจะอยากให้ตัวละครพวกนี้เป็นพวกหัวรุนแรงที่มีความคิดสุดโต่งก็ได้แต่ผมกลับรู้สึกว่าบางซีนมันไม่จำเป็นและใส่มาทำร้ายจิตใจคนดูซะมากกว่า ฉะนั้น HELLBOUND จึงเป็นหนังที่ต้องดูอย่างระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่มีความไม่สบายใจ หรือว่ามีความเครียดบางอย่างในตัวเองอยู่แล้ว ผมมองว่าให้ข้ามไปก่อนจะดีกว่า อย่างไรก็ตามพอดูไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อถึงฉากจบ เราจะเริ่มเข้าใจสิ่งที่ผู้กำกับต้องการจะสื่อจริงๆสักทีนะครับว่าแท้จริงแล้ว แก่นแท้ของหนังเรื่องนี้ในมุมมองของผม ผมคิดว่าผู้กำกับกำลังจะบอกเรานะครับว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ตั้งแต่ยุคหินจนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบัน มนุษย์ที่มีสมองมีสติปัญญานั้นมักจะหาคำอธิบายให้กับปรากฏการณ์เหล่านั้นเสมอโดยขึ้นกับว่าเขาจะใช้องค์ความรู้อะไรมาประกอบการตีความ สิ่งที่เราได้เห็นในเรื่องทั้งคำทำนายพี่เยติ3ตัวชะตากรรมของผู้ถูกพิพากษา ถ้าเราจะเลือกมองทุกความเป็นไปได้มันอาจจะเป็นได้ทั้งการลงทัณฑ์ของพระเจ้า เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เป็นเอเลี่ยนต่างดาว มิติไคจูบุกโลก หรือว่าเป็นนักล่าจากนรกก็ได้เช่นกันครับ ในขณะเดียวกันเรื่องราวยังสะท้อนการแสวงหาผลประโยชน์จากสิ่งที่อธิบายไม่ได้อยู่เสมอ โดยขึ้นกับว่าผู้คนที่แอบอ้างนั้นหวังผลอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น จองจินซูต้องการทำให้มนุษย์อยู่ด้วยความเกรงกลัวต่อบาป เขาเชื่อว่าถ้าทุกคนกลัวการลงทัณฑ์ก็จะไม่มีใครกล้าทำผิดครับผู้นำลัทธิคนต่อมาก็คาดหวังอำนาจที่มีเหนือมนุษย์คนอื่นๆ หรือว่าตัวละคร DJ live stream ก็อยากได้การยอมรับทั้งคนที่ติดตามเขา แล้วก็การยอมรับในตัวพระเจ้าในแบบที่เขาเชื่อ แก่นเนื้อเรื่องในซีซั่นที่ 1 จึงเป็นการปูเรื่องราวให้คนเข้าใจจักรวาลของ HELLBOUND ในขณะเดียวกันก็สอดแทรกธรรมชาติของมนุษย์ที่พยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่ไม่รู้เข้าไป ครั้งหนึ่งเราเคยบูชาไฟ บูชาพระอาทิตย์ เชื่อว่าโลกแบน แต่ว่าเมื่อได้คำตอบของสิ่งเหล่านี้ แนวคิดและมุมมองที่มีก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง HELLBOUND ก็น่าจะใช้ไอเดียนี้ในซีซั่นที่ 2 ด้วยเช่นกันครับ ผมจึงเชื่อว่าเหตุการณ์ในซีซั่นต่อไปจะนำพาคนดูไปสู่คำตอบให้ได้เข้าใจมากขึ้นว่า อะไรที่อยู่เบื้องหลังคำประกาศสิทธิ์เหล่านั้น เพราะผู้คนก็ได้เห็นไปแล้วว่าเงื่อนไขกฎเกณฑ์และข้อกำหนดที่คนในเรื่องศรัทธาไม่อาจเป็นแบบนั้นเสมอไป มันมีข้อยกเว้นเมื่อพ่อแม่ยอมสละวิญญาณแทนลูก และการฟื้นคืนร่างของผู้ที่ถูกแสดงตนคนนั้น เอาเลยครับ แล้วก่อนจะไปถึงบทสรุป The Moof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเอาไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะครับทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้โค้ด The Moof มีส่วนลด 100 บาทด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์ หูฟัง คีย์บอร์ด และก็อื่นๆอีกมากมายครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้าน หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อใน advice.co.th ก็ได้เช่นกัน โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้โค้ด TMF38 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ HELLBOUND จึงเป็นภาพยนตร์ที่มีจุดแข็งในช่วงฉากจบที่เฉลยว่า ความเชื่อที่ตัวละครมั่นใจว่าจะต้องเป็นแบบนั้นมันยังมีเบื้องหลังที่รอการค้นหาคำตอบอยู่ โดยเฉพาะการกลับมาของตัวละครผู้หญิงคนนั้นที่ถูกดึงวิญญาณไปแล้ว ผมมองว่าในช่วงเวลาที่หายไปกว่า 4 ปี เธออาจจะมีข้อมูลบางอย่างกลับมาบอกเราก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นแง่มุมของลูกทั้งสองคนที่ยังไม่ตาย พวกเขาอาจจะกลับมามีบทบาทมากๆในซีซั่นต่อไปก็เป็นไปได้ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เพราะหนังมันจบแบบปลายเปิดผู้กำกับจะเลือกเอาประเด็นไหนมาเล่นก็ได้หมด ยกตัวอย่างเช่น นรกมีอยู่จริง เอเลี่ยนต่างมิติ แง่มุมแบบการ์ตูนเรื่องกันสึหรือว่าจะเป็นโลกจำลองที่ AI เอามนุษย์มาทดลอง ท้ายสุดแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ อีกเรื่องที่ต้องชมก็คือนักแสดงทุกคนทำหน้าที่ได้สมบทบาทของตัวเอง มุมกล้องหลาย ๆ ฉากก็ทำดี ส่วน CG ก็โอเคนะครับ ตามมาตรฐานความเป็นซีรีส์ในยุค 2021 ในด้านที่เป็นข้อสังเกตก็คงเป็นเรื่องประเด็นละเอียดอ่อน ประเด็นเนื้อเรื่องที่มีผลกระทบต่อจิตใจ ที่ต้องดูอย่างระมัดระวังนะครับ และคนที่อยู่ในช่วงที่มีชีวิตที่มีปัญหาก็ยิ่งไม่ควรดูอย่างยิ่ง เพราะว่า HELLBOUND นั้นไม่ได้ให้พลังบวกกับคนดูเลยนั่นเอง เอาเลยครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของผมนะครับคุณผู้ชมนะครับดูจบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ